ไม้ง่ามยุทธวิธีแบบล็อกเป็นไม้ง่ามที่ได้รับการพัฒนาต่อยอดมาจากไม้ง่ามระงับเหตุแบบเดิมซึ่งในปัจจุบันได้กลายเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับการระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่งโดยมีคุณสมบัติพิเศษเพิ่มเติมจากของเดิมซึ่งนอกจากจะใช้สร้างระยะห่างหรือระยะปลอดภัยจากอาวุธของคนร้ายแล้วยังสามารถใช้ล็อกตัวผู้ก่อเหตุโดยไม่ต้องอาศัยกำแพงพื้นหรือใช้ไม้ง่ามหลายอันตามลักษณะการใช้งานของไม้ง่ามแบบเก่าซึ่งไม้ง่ามยุทธวิธีแบบล็อกจะใช้การประกอบกำลังเจ้าหน้าที่เพียงสามนายก็สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีกลไกในการทำงานคือเมื่อตัวของผู้ก่อเหตุถูกผลักดันหรือกระแทกกับสลักกลไกก็จะทำงานล็อกตัวผู้ก่อเหตุทำให้ไม่สามารถต่อสู้หรือหลบหนีจากการจับกุมได้อีกทั้งยังสามารถป้องกันไม่ให้ผู้ก่อเหตุล้มลงจากการถูกดันหรือผลักไปในทิศทางเดียวตามหลักการทำงานของไม้ง่ามแบบเก่าได้อีกด้วยไม้ง่ามยุทธวิธีแบบล็อกนั้นยังสามารถหดลงเพื่อพกพาหรือยืดออกเพื่อใช้งานโดยมีความยาวสูงสุดถึงสามเมตรอุปกรณ์ทั้งหมดได้ถูกพัฒนาต่อยอดโดยพันตำรวจตรีวายุคำภาสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรภูเวียง ตัวอย่างการใช้งาน